ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากหลิงฮันดูบันทึกของเกาะศึกอัศนีจบแล้ว เขาก็มีแผนเดินทางไปที่หุบเขาไร้ขอบเขต เพื่อค้นหาความจริงที่จื้อเซี่ยเซียนทิ้งท้ายเอาไว้ แต่ก่อนที่เขาจะไป เขาและกวางหยวนก็จะไปที่จวนต้วนก่อน และพวกเขาก็พบความผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดหลิงฮันวางแผนจะกลับมาที่จวนต้วนอีกครั้ง และชวนเย่ไขอี้มาด้วย เรื่องราวตอนต่อไปจะสนุกแค่ไหน เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
หลิงฮันเกือบสะดุดล้ม ไอ้หมอนี่เห็นอะไรเข้าถึงได้สรุปแบบนั้นกัน เจ้าตาบอดตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะ เขาเอ่ยอย่างหงุดหงิด เย่ไขอี้ยักไหล่หัวเราะเบาๆและตอบว่าถ้าเจ้าไม่ได้หลอกล่อหนูน้อยคนนั้นล่ะก็ฮูนิวจะมานั่งคุยอ้อล้อกับข้าทำไม นางพูดไม่หยุดเลยนะว่าเจ้าเป็นของฮูนิว หลิงฮันถึงกับอ้าปากค้าง เด็กคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆ ฮูนิวไม่เพียงแค่ซุกซน แต่ยังฉลาดเป็นกฎอีกต่างหาก นางรู้ว่าเย่ไขอี้คือญาติของเขา จึงรีบเปลี่ยนแผนที่จะไปตีสนิทคนในครอบครัวแทน หากวันหนึ่งเขาตามหาแม่ของเขาเจอขึ้นมา ด้วยฝีมือของเด็กหญิงคนนี้ นางคงสามารถทำให้เย่หงช้างเอ็นดูถึงขั้นยอมรับเป็นลูกสะใภ้เป็นแน่แท้ และอีกไม่นานนักอีกเพียงสัก10 ปีเด็กหญิงคนนี้ก็คงเติบโตกลายเป็นสาวน้อยเต็มตัว ส่วนตัวเขาหลิงฮันอัจฉริยะที่ก้าวกระโดดไม่หยุดเช่นนี้ ย่อมทะลวงเข้าสู่ระดับเบ่งบานบุปผาได้อย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับอายุไขที่ยาวนานนับหลายร้อยปี 10 ปีนี่แค่พริบตาเดียวเท่านั้นเอง หลิงฮันอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าเบาๆ พลางสงสัยว่าในหัวของเจ้าฮูนิวน้อยนั้นกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ในเมื่อเจ้าชอบเด็กคนนั้นนัก งั้นก็ยกสาวงามอีก2คนให้ข้าเถอะ เย่ไขอี้พูดพลางโอบไหล่หลิงฮันอย่างสนิทสนม ฮ่าฮ่าฮ่าหลิงฮันหัวเราะแห้งๆแล้วตอบว่า คนหนึ่งเป็นสาวใช้ของข้า อีกคนก็เป็นศิษย์ปรุงโอสถของข้า เจ้าคิดดูสิ ถ้าเจ้าแต่งกับคนใดคนหนึ่งเข้า เจ้ายังจะต้องเรียกข้าว่ายังไงล่ะ เฮ้อ เจ้านี่ไร้กาจเสียจริงๆ เย่ไขอี้ถึงกับโวย กอดเขาไว้แน่นไม่ทำอะไรด้วยก็ไม่ว่า แต่ยังไม่ยอมให้คนอื่นแย่งไปอีก แบบนี้มันขี้โกงชัดๆ เจ้านี่มันร้ายจริงๆ หยุดพูดเหลวไหลได้แล้ว ถึงแล้วล่ะจวนต้วน หลิงฮันลดมือลงขณะกล่าวเรียบๆ พวกเขามาถึงหน้าจวนต้วนอีกครั้งแล้วไอ้ยา นี่มันไม่ใช่บ้านของต้วนเจิ้งจือหรือ เย่ไขอี้ขมวดคิ้วอย่างงุนงง เจ้ารู้จักเขาด้วยหรือ หลิงฮันถามกลับทันที ก็พอรู้จักนะ เย่ไขอี้ตอบ เขาเคยมาเยี่ยมเยียนนิกายเรามาก่อน อย่างไรเสียเขาก็เป็นจอมยุทธระดับแท่นวิญญาณ ถือว่ามีความสามารถไม่เลวทีเดียว อีกอย่างเมืองสายลมมหาสมุทรก็อยู่ในความคุ้มครองของนิกายเราโดยตรง หากเกี่ยวข้องกันมันก็แนบแน่นเป็นธรรมดา พอมียอดฝีมือระดับนี้ปรากฏตัวขึ้น เขาก็ต้องไปแจ้งกับนิกายไว้ก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ละเมิดกฎของนิกายเขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะขมวดคิ้วถามว่า แล้วพวกเรามาที่นี่ทำไมกัน อย่าบอกนะว่าเจ้าดันไปหลงรักลูกสาวของเขาเข้าที่เพิ่งอายุไม่กี่ขวบนะไอ้บ้าเอ้ยหลิงฮันกอกตาอย่างหมดคำขณะกำลังลื้อค่ายกลเตือนภัยเขาพูดว่าเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็นเองแต่ข้าเตือนไว้ก่อนนะอย่าเผลออ้าปากตะโกนลั่นล่ะเฮ้อเจ้าเห็นข้าเป็นใครกันเย่ไคอี้พ่นลมหายใจเรื่องควบคุมตัวเองนะข้ามีอยู่แล้วเว้ย10 นาทีต่อมาผีผี เย่ไคอี้หน้าซีดเผือดขึ้นมาทันทีบ้านบ้าอะไรเนี่ยยังจะเรียกว่าบ้านของคนมีชีวิตอยู่อีกเหรอทำไมไม่มีคนอยู่เลยสักคนเดียววะหลิงฮันกับกวงหยวนหันมายิ้มเจ้าเล่ห์ให้กันพวกเขาตั้งใจพาเย่ไคอี้เดินชมคฤหาสน์รอบนึงเพื่อให้บรรยากาศอันวังเวงและไร้ผู้คนนี้ทำเอาอีกฝ่ายขนลุกซู่ไปทั้งตัวไปกันต่อเถอะหลิงฮันกล่าวขณะพาพวกเขาลุยลึกเข้าไปอีกระหว่างทางเขาก็อธิบายความขัดแย้งระหว่างกวงหยวนกับต้วนเจิ้งจือให้เย่ไคอี้ฟังจนถึงตอนนี้เย่ไคอี้จึงเข้าใจว่าทำไมพวกเขาจึงมาที่นี่อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเองก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาเช่นกันจวนต้วนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมผู้คนจึงหายไปหมดในยามค่ำคืนทั้งสามเดินทางมาถึงห้องโถงที่พวกเขาเคยเห็นในช่วงกลางวันแล้วเริ่มต้นค้นหาอย่างละเอียดแต่ดูเหมือนว่าทางลับที่ว่านี้จะซ่อนตัวแนบเนียนอย่างยิ่งพวกเขาค้นหากันอยู่นานกว่าครึ่งชั่วยามแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดเลยหลิงฮันหยุดนิ่งแล้วเรียกใช้ดวงตาแห่งสัจธรรมก่อนหน้านี้ตอนที่หลิงฮันต่อสู้กับ7บุตรแห่งตระกูลอ่าวติดต่อกันเขาได้ใช้ดวงตาแห่งสัจธรรมเกินขีดจำกัดจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ฟื้นฟูสมบูรณ์ดีทันทีที่เขากระตุ้นพลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหยาดน้ำตาสีเลือดก็ไหลออกมาจากดวงตาขวาของเขาเป็นภาพที่ชวนขนลุกอย่างยิ่งหลิงฮันรีบถอนพลังกลับทันทีเพียงแค่กวาดมองชั่วพริบตาเดียวก็เพียงพอให้เขามองเห็นตำแหน่งของทางลับได้แล้วง่ายได้เสียจริงแต่แม้จะพบตำแหน่งทางลับแล้วสิ่งที่ไม่ง่ายเลยก็คือกลไกที่เปิดทางนั้นเพราะพวกเขายังไม่อยากให้ใครรู้ตัวจึงไม่อาจใช้วิธีรุนแรงตรงไปตรงมาได้โชคดีที่ทั้ง3คนต่างก็อยู่ในระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณพวกเขามีสัมผัสเทพที่ไวต่อความรู้สึกอย่างยิ่งเมื่อระบุตำแหน่งได้แล้วการค้นหากลไกเปิดทางก็ง่ายมากขึ้นผ่านไปอีกกว่า10ลมหายใจพวกเขาก็พบความผิดปกติบนผนังห้องด้านหนึ่งเมื่อขยับภาพวาดที่แขวนอยู่เพียงเล็กน้อย พื้นระเบียงด้านล่างก็ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นทางลงไปยังถ้ำมืดเย็นเยือกด้านล่างพวกเราจะลงไปจริงๆเหรอเย่ไคอี้ถามด้วยน้ำเสียงลังเลเขาไม่ใช่คนโง่คฤหาสน์จนต้นทั้งหลังมีพื้นที่มากมายแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนคฤหาสน์ผีสิงแล้วยังมีทางลับปรากฏขึ้นอีกแถมเป็นไปได้สูงว่าทุกคนที่นี่อาจซ่อนตัวอยู่ภายในนั้นแทนที่จะนอนสบายๆบนเตียงกลับเลือกไปหลบอยู่ใต้ดินมันต้องมีอะไรแปลกแน่ๆยิ่งไปกว่านั้นต้วนเจิ้งจือเองก็เป็นถึงจอมยุทธระดับแท่นวิญญาณถ้าอีกฝ่ายรู้ตัวเข้าแล้วต้องการปิดปากพวกเขาเพื่อไม่ให้ความลับรั่วไหลพวกเขาจะมีทางรอดหรือไม่แน่นอนว่าเราจะลงไปสิหลิงฮันพยักหน้าด้วยแววตาลุกวาวความอยากรู้อยากเห็นของเขากำลังลุกโชนเต็มที่เจ้าไม่กลัวเหรอว่าเราจะไม่มีทางกลับขึ้นมาอีกเย่ไคอี้ถามเสียงหงุดหงิดรู้สึกราวกับตนได้ขึ้นเรือโจรไปเสียแล้วไม่ต้องห่วงข้าอยู่ที่นี่ หลิงฮันกล่าวด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมและเขาก็ไม่ได้กล่าวเกินจริงแม้แต่น้อยเพราะมีหอคอยดำเป็นที่หลบซ่อนพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอันตรายใดๆที่จะคุกคามถึงชีวิตเย่ไคอี้จะไปรู้ได้อย่างไรว่าหลิงฮันกำลังคิดอะไรอยู่แต่ที่แน่ๆคือเขารู้ว่าตัวเองไม่มีทางโน้มน้าวหลิงฮันให้เปลี่ยนใจได้แน่ยิ่งไปกว่านั้นตัวเขาเองก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเหมือนกันแถมยังมีความรู้สึกระแวดระวังเล็กน้อยใต้สายตาของนิกายจันทราหนาวเช่นนี้ต้วนเจิ้งจือกำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่พวกเขาเริ่มต้นลงสู่ทางลับเดินลึกลงไปเรื่อยๆที่นี่มืดมิดอย่างมากหลังจากเดินลงบันไดได้ราวๆ100 เมตรบันไดก็สิ้นสุดลงและเปลี่ยนเป็นทางเดินยาวเบื้องหน้าสองฝั่งของทางเดินมีประตูเรียงรายอยู่ดูเหมือนว่าภายในนั้นจะมีห้องอยู่หลายห้องทีเดียวหลิงฮันแนบชิดติดประตูหนึ่งแล้วเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ทำสัญญาณมือเป็นท่ากดลงเพื่อเตรียมตัวเปิดประตูกวางหยวนและเย่ไคอี้พยักหน้าอย่างจริงจังแสดงให้เห็นว่าพร้อมรับมือเต็มที่หากมีคนอยู่ภายในพวกเขาก็จะบุกเข้าโจมตีโดยทันทีหลิงฮันวางมือทั้งสองลงบนบานประตูแล้วออกแรงเล็กน้อย ประตูก็เปิดออกอย่างง่ายดายมันไม่ได้ล็อกไว้เลยทั้งสามรีบยกมือปิดจมูกทันทีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงพุ่งออกมาจากในห้องแทบทนไม่ไหว ถึงกระนั้นพวกเขาก็พุ่งตัวเข้าไปภายในห้องอย่างรวดเร็วและเมื่อสายตากวาดไปทั่วภายในสีหน้าของทุกคนก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงห้องนี้เล็กมากเล็กจนแทบจะมีเพียงเตียงใหญ่หนึ่งเตียงวางอยู่ได้เท่านั้นแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือสิ่งที่ตั้งอยู่ในห้องไม่ใช่เตียงแต่คือโลงศพเวรกรรมเวรกรรมแล้วเย่ไคอี้ร้องลั่นรีบกระโดดถอยหลังออกมาไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมกลิ่นถึงได้รุนแรงขนาดนี้ที่แท้นี่คือหลุมฝังศพใต้ดินศพด้านในเน่าเปื่อยแล้วจะไม่มีกลิ่นเหม็นได้อย่างไรกวางหยวนตามถอยออกมาในทันทีส่วนหลิงฮันเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวออกจากห้องไม่ต้องดูแล้วมั้งที่นี่สุสานใต้ดินชัดๆเย่ไคอี้พูดขึ้นอย่างหงุดหงิดหลิงฮันส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่าที่นี่เป็นสุสานใต้ดินแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดหายไปไหนล่ะนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่อาจเข้าใจได้จริงๆไปดูกันต่อเถอะทั้งสามจึงเดินลึกเข้าไปอีกและเบื้องหน้าก็ปรากฏแยกทางหนึ่งซึ่งมีประตูเรียงรายมากขึ้นกว่าเดิมไปต่อหลิงฮันเอ่ยเสียงหนักแน่นแววตาเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นเขาจะต้องไขความลับทั้งหมดของที่นี่ให้ได้พวกเขายังคงเคลื่อนที่ต่อไปกระทั่งทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงถึงขีดสุดก็พุ่งทะลักออกมาจากเบื้องหน้ากลิ่นคล้ายกองภูเขาศพเน่ารุนแรงเสียจนคนธรรมดาอาจสลบได้เพียงแค่ได้กลิ่นเพียงครั้งเดียวสีหน้าของทั้งสามคนซีดเผือดแววตาเต็มไปด้วยความสะอิดสะเอียนจนแทบพูดไม่ออกพวกเขารีบกั้นลมหายใจเอาไว้ด้วยระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณการกั้นหายใจได้นานหนึ่งชั่วยามไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาเลยเบื้องหน้าของพวกเขาคือแม่น้ำใต้ดินสายหนึ่งและที่น่าสะพรึงก็คือมีร่างศพมากมายลอยอยู่ในสายน้ำนั้นในคฤหาสน์ใหญ่แห่งหนึ่งกลางเมืองผู้คนทั้งหมดกลับใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินในยามค่ำคืนแถมสถานที่นี้ยังเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงและยิ่งไปกว่านั้นยังมีแม่น้ำที่เต็มไปด้วยศพลอยเกลื่อนมองมุมไหนที่นี่ก็ชวนให้รู้สึกผิดปกติอย่างรุนแรงและศพเหล่านั้นมาจากที่ไหนกันแน่จู่ๆความเข้าใจก็วาบขึ้นในสมองของหลิงฮันเขาร้องออกมาทันทีว่ากลับกันเถอะเขาขยับตัวในทันทีเมื่อไปถึงประตูห้องบานหนึ่งก็ผลักมันออกภายในห้องยังคงเป็นโลงศพอีกใบหนึ่งเย่ไคอี้กับกวางหยวนรีบตามเข้ามาด้วยคนหนึ่งเอ่ยถามว่า เจ้าคิดอะไรออกแล้วหรือหลิงฮันไม่ตอบตรงๆแต่ย้อนถามกลับเมื่อเช้านี้พวกเราเห็นกับตาแล้วว่ามีคนมากมายเดินออกมาจากห้องด้านบนนี้แปลว่าคืนก่อนพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่จริงๆใช่หรือไม่แต่ตอนนี้กลับไม่มีแม้แต่เงาของคนเดียวเจ้าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันล่ะสีหน้าของกวางหยวนเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันเขาร้องเสียงดังว่าอย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังสงสัยว่าคนพวกนั้นซ่อนตัวอยู่ในโลงศพเป็นไปได้ยังไงกันที่นี่กลิ่นเหม็นขนาดนี้แค่ได้กลิ่นก็แทบขาดใจตายอยู่แล้วสำหรับพวกเรากลิ่นนี่มันชวนคลื่นไส้แต่สำหรับบางคนนี่อาจเป็นสถานที่ฝึกยุทธชั้นเลิศก็เป็นได้หลิงฮันกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยจะเป็นไปได้ยังไงกันเย่ไคอี้ร้องอย่างตกใจสุดขีดหลิงฮันไม่ได้ตอบเขาเพียงยื่นมือไปจับฝาโลงศพแล้วออกแรงผลักฝาโลงศพค่อยๆเปิดออกภายในนั้นปรากฏร่างชายคนหนึ่งนอนสงบนิ่งอยู่เขาสวมอาภรณ์หลากสีสดใสสีหน้าเหมือนคนหลับไม่มีวี่แววของศพเลยแม้แต่น้อยเขาเป็นคนของจวนต้วนข้าเห็นเขาเมื่อกลางวันกวางหยวนกล่าวเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยในฐานะจอมยุทธระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณเขาย่อมไม่มีทางลืมหน้าคนง่ายๆยิ่งกว่านั้นเขาเพิ่งเห็นชายคนนี้กับตาตัวเองเมื่อเช้าแต่ชายผู้นี้กลางวันยังมีชีวิตอยู่แท้ๆพอตกกลางคืนกลับมานอนอยู่ในโลงศพแถมทั้งร่างยังแผ่กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงออกมาเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเย่ไคอี้พึมพำเสียงเบาชายที่นอนอยู่ในโลงดูเหมือนจะกลายเป็นศพจริงๆแต่ไม่มีร่องรอยของการตื่นหรือสติสัมปชัญญะใดๆเหลืออยู่หลิงฮันส่ายหน้าเบาๆก่อนเอ่ยอย่างเคร่งขรึมหากมันเกี่ยวข้องกับนิกายหนึ่งแล้วก็ไม่แปลกที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ได้นิกายไหนกันเย่ไคอี้ถามเสียงตกใจนิกายพันศพหลิงฮันตอบอย่างจริงจังสีหน้าของเย่ไคอี้เปลี่ยนไปอีกครั้งเขาอยากจะปฏิเสธแต่กลับไม่มีแรงจะเอ่ยออกมาเลยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือแพร่ออกมาจากหุบเขาจันทาล่วงว่ามีนิกายพันศพคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแต่ผู้มีเมตตาย่อมเห็นด้วยใจเมตตาผู้มีปัญญาย่อมไม่เชื่อข่าวลือนิกายจันทาหนาวเองก็ไม่เคยเชื่อแม้แต่น้อยว่านิกายพันศพที่สูญหายไปนานนับพันปีนั้นจะกลับมาอย่างเงียบๆได้จริงแต่เมื่อได้เห็นภาพตรงหน้ากับตาเย่ไคอี้ก็ไม่อาจทำอะไรได้นอกจากเชื่อในข่าวลือนั้นเพราะหากไม่ใช่นิกายพันศพจะมีพรรคไหนอีกที่ใช้ศพเป็นอุปกรณ์ฝึกฝนมนุษย์ปกติคนไหนจะทนอยู่กับสภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้นิกายนี้ฟื้นคืนมาแล้วจริงๆหรือเขาถามเสียงเบาใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีนิกายที่ล่มสลายไปนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีนิกายใดเลยที่อื้อฉาวและน่าชิงชังได้เท่ากับนิกายพันศพชื่อเสียงอันน่าสะพรึงของมันดำรงอยู่มานานนับพันปีผู้ใดที่ยังจำได้ต่างก็กัดฟันด้วยความเครียดแค้นเมื่อเอ่ยถึงชื่อของนิกายนี้เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่นิกายพันศพเคยกระทำไว้ในอดีตช่างน่าชิงชังเพียงใดใช่ทุกคนล้วนต้องตายแต่หากแม้แต่หลังความตายร่างของพวกเขายังถูกขุดขึ้นมาถูกควบคุมและกลายเป็นทหารศพใต้คำสั่งของผู้อื่นผู้ใดจะสามารถทนรับสิ่งเช่นนั้นได้ ว่าไงล่ะหลิงฮันจ้องมองชายที่นอนอยู่ในโลงศพเมื่อคู่เขาเพียงแค่กวาดตามองผ่านๆแต่ตอนนี้พอพิจารณาใกล้ๆเขาก็สามารถสัมผัสได้ว่าทั่วร่างของชายผู้นั้นถูกห่อหุ้มด้วยพลังปานศพอย่างเห็นได้ชัดเริ่มแรกไม่มีทางที่เขาจะจินตนาการได้เลยว่าจวนต้วนนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับสาขาของนิกายพันศพเราต้องรีบกลับไปรายงานเรื่องนี้กับนิกายทันทีเย่ไคอี้กล่าวอย่างร้อนรนหากนิกายพันศพคืนชีพกลับมาจริงเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ต้องแจ้งให้นิกายรับรู้เท่านั้นแต่ยังต้องประกาศให้โลกรับรู้และรวมพลังทั่วทั้งยุทธภพเพื่อรับมือกับฝ่ายอัปปีนี้อย่างถึงที่สุดหากปล่อยให้นิกายพันศพสร้างรากฐานของตนเองจนมั่นคงได้ไม่แน่ว่าสุสานทั่วทั้งใต้หล้าอาจถูกขุดขึ้นมาหมดหลิงฮันมีสีหน้าเหมือนกำลังเงี่ยหูฟังอะไรบางอย่างจากนั้นก็ส่ายหน้าเบาๆพร้อมกล่าวว่าข้าเกรงว่าเราจะออกไปไม่ได้แล้ว คำพูดนั้นถูกต้องทีเดียวเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลังพวกเขาอย่างกระทันหันเย่ไคอี้กับกวางหยวนหันไปพร้อมกันสิ่งที่เห็นคือชายวัยกลางคนผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงกรอบประตูด้านหลังชายผู้นั้นมีรูปร่างปานกลางใบหน้าหล่อเหลาสง่าแม้จะดูไม่ใช่คนหนุ่มแล้วแต่ก็ยังคงเปล่งเสน่ห์ที่สามารถทำให้บรรดาแม่บ้านตกหลุมรักได้ไม่ยากต้วนเจิ้งจือดวงตาของกวางหยวนเบิกกว้างทันทีต้วนเจิ้งจือยิ้มบางๆพลางลูบคางตนเองก่อนกล่าวว่ากวางหยวนข้ากำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าควรจะเรียกเจ้ามาตอนไหนดีเพื่อกันร่างเจ้าให้กลายเป็นทหารศพของข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าจะมาเสนอตัวถึงที่ด้วยตนเองกวางหยวนแม้จะมีพลังบ่มเพาะสูงแต่ความรู้เกี่ยวกับนิกายพันศพนั้นยังถือว่าตื้นเขินแต่เพียงแค่ได้ยินคำว่าทหารศพก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของผู้คนสั่นสะท้านเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สิ่งดีแน่นอนหัวใจของเขาเต้นกระหน่ำและเขาก็ร้องออกมาทันทีด้วยความเดือดดาลชิงเยียตายยังไงกันแน่ตอนนี้เขาไม่เชื่ออีกแล้วว่าชิงเหยียตายเพราะอาการป่วยและโทสะก็พุ่งพล่านขึ้นมาจนยากจะควบคุมชิงเหยียต้วนเจิ้งจือยิ้มบางๆอย่างสงบอ้อนางไม่เห็นด้วยที่ข้าเข้ารับกับนิกายศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องกันร่างนางให้กลายเป็นทหารศพของข้าเสียเพื่อให้นางได้อยู่เคียงข้างข้าตลอดไปไอ้สารเลวกวางหยวนตะโกนลั่นดวงตาแดงก่ำเปลวเพลิงแห่งความแค้นแทบจะพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาต้วนเจิ้งจือหัวเราะเสียงดังก่อนตอบอย่างเย้ยหยันแน่นอนว่าข้าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปเมื่อเข้าสู่นิกายศักดิ์สิทธิ์นี้ชีวิตของเราก็จะยกระดับพ้นจากชั้นของปุถุชนในสายตาของข้าพวกเจ้าก็แค่อาหารกับวัสดุสำหรับการทหารศพเท่านั้นพอเถอะข้าไม่เสียเวลาพูดกับพวกเจ้าหรอกยอมสลายร่างแล้วกลายเป็นทหารศพเชื่องๆของข้าซะกล่าวจบต้วนเจิ้งจือก็หมุนตัวกลับแล้วเดินจากไปทันทีหยุดเดี๋ยวนี้กวางหยวนตะโกนลั่นด้วยความโกรธจัดในตอนนี้เขาไม่สนใจอีกแล้วว่าต้วนเจิ้งจือจะอยู่ระดับแท่นวิญญาณและแข็งแกร่งกว่าเขามากเพียงใดเขาเพียงอยากจะไล่ตามไปทันทีทว่าเพียงแค่เขาก้าวถึงธรณีประตูกลับเห็นฝ่ามือสีดำสนิทเรียวยาวดุจกระดูกแห้งพุ่งตวัดใส่เขาอย่างรวดเร็วฝ่ามือนั้นแผ่กลิ่นเหม็นรุนแรงจนรู้สึกคลื่นไส้แทบอาเจียนในทันทีกวางหยวนรีบชะงักเท้าฉับพลันพร้อมกระแทกหมัดสวนออกไปพลังเจตจำนงแห่งยุทธห่อหุ้มหมัดไว้หนาแน่นปานกำปั้นสองสายพุ่งออกเป็นแสงพริบวาบ พลังปะทะกันกลางอากาศร่างของกวงหยวนถูกซัดกระเด็นไปทันทีแต่ฝ่ายตรงข้ามเองก็ไม่ได้ได้เปรียบเช่นกันมันถอยกูดยาวไปหลายก้าวจนกระทั่งแผ่นหลังกระแทกกับผนังด้านหลังจึงหยุดนิ่งตัวบัดซบนี่มันอะไรฟะเย่ไคอี้อุทานเสียงดังด้วยความตกใจสิ่งที่ขวางหน้ากวางหยวนเมื่อครู่นั้นคือศพเน่าครึ่งตัวมันราวกับมีเส้นด้ายล่องหนคอยควบคุมอยู่ศพนี้กลับเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวเป็นธรรมชาติทันทีที่ปะทะเสร็จก็พุ่งเข้าใส่พวกเขาภายในห้องอีกครั้งอย่างดุดันห้องนี้แต่เดิมก็เล็กอยู่แล้วและพอมีสิ่งมีชีวิตเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตจะดีกว่าเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งก็แทบจะไม่มีพื้นที่ให้ขยับตัวได้เลยคับแคบอย่างถึงที่สุดกวางหยวนระเบิดพลังออกเต็มที่ด้วยความบ้าคลั่งความโกรธแค้นรุนแรงสุมอยู่ในอกเขาเขาต้องการฆ่าต้วนเจิ้งจือให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามนั่นคือทหารศพหลิงฮันอธิบายเกิดจากการใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างปรุงแต่งศพให้กลายเป็นหุ่นเชิดที่เคลื่อนไหวได้หากไม่ติดว่าวัตถุดิบหลักคือร่างมนุษย์ข้าว่าการสร้างสิ่งนี้ก็แทบจะเรียกว่าอัจฉริยะได้เลยทีเดียวเจ้าชื่นชมมันงั้นหรือเย่ไคอี้เขาพูดผ่านไหลฟันอย่างขัดใจถ้ามองจากแง่มุมหนึ่งก็ใช่หลิงฮันกล่าวอย่างสงบก่อนที่แววตาจะเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบแต่นิกายพันศพต้องถูกกวาดล้างให้สิ้นข้าเห็นด้วยอย่างยิ่งเย่ไคอี้พยักหน้าแต่ปัญหาก็คือตอนนี้แค่จะหนีออกไปแทบเป็นไปไม่ได้ไม่ต้องห่วงหลิงฮันยิ้มเรียบข้าบอกแล้วพวกเราจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยเขายื่นมือซ้ายออกไปวางลงบนร่างชายที่นอนอยู่ในโลงในพริบตานั้นลวดลายสีดำหลายเส้นก็ปรากฏขึ้นนั่นคือพลังแห่งกฎเกณฑ์ที่เขาได้รับหลังจากกันพลังปีศาจจนสำเร็จในอดีตเพียงแค่เขาแตะเฟิงยานเบาๆขาของอีกฝ่ายก็หายไปทั้งแถบในทันทีเขาฟาดฝ่ามือออกไปเต็มแรงร่างของชายในโลงถูกเจาะทะลุหน้าอกเป็นโพรงขนาดใหญ่ทันทีแต่ในขณะเดียวกันดวงตาของชายในโลงก็ลืมโพลงอย่างกระทันหันเขาจ้องมองหลิงฮันด้วยแววตาขาวโพลนไร้สติทว่าทันใดนั้นหัวของเขาก็เอ็นเอียงไปด้านหนึ่งหมดลมหายใจอย่างแท้จริงต้วนเจิ้งจื้อเสียงตะโกนของกวงหยวนเต็มไปด้วยเผิงแขนที่ลุกโชนถึงขีดสุดเขาเข้าปะทะกับทหารพันศพเบื้องหน้าอย่างบ้าคลั่งตั้งใจจะสลัดเจ้าก้อนหินขวางทางนี้ออกไปเพื่อไล่ตามต้วนเจิ้งจือให้ทันและลากมันมาชดใช้ความชั่วร้ายทั้งหมดที่ได้ก่อไว้แต่ทหารศพนั้นไร้ความรู้สึกต่อความตายและความเจ็บปวดไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าวยังคงพุ่งใส่และสู้กับอย่างไม่ลดละแปลกแฮะต้วนเจิ้งจือแค่เดินจากไปเฉยๆเย่ไคอี้เอ่ยด้วยความแปลกใจในเมื่ออีกฝ่ายอยู่ระดับแท่นวิญญาณถ้าลงมือเองแล้วก็แค่กำลับพวกเขาที่อยู่เพียงระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณก็เป็นเรื่องหมูๆเท่านั้นหลิงฮันยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าเขาคงไม่คิดจะลงมือด้วยซ้ำเพราะมั่นใจว่าเราไม่มีทางหนีไปไหนได้อยู่แล้วในสถานการณ์แบบนี้เจ้ายังยิ้มออกเย่ไคอี้กัดฟันพูดน้ำเสียงปนทั้งโกรธและเครียดไม่ยิ้มแล้วจะให้ทำหน้าแบบไหนล่ะหลิงฮันหัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวอย่างองอาจมั่นใจว่าในเมื่อข้าเป็นคนพาพวกเจ้าเข้ามาข้าก็จะเป็นคนพาพวกเจ้ากลับไปให้ได้เช่นกันหวังว่าเราจะไม่กลายเป็นศพสามร่างนะเย่ไคอี้ถอนหายใจยาวไม่ใช่แค่ศพสามร่างหรอกแต่จะกลายเป็นทหารศพสามร่างต่างหากเสียงหนึ่งดังแทรกมาจากนอกประตูไม่ใช่เสียงของต้วนเจิ้งจือแต่เป็นชายอีกคนหนึ่งยังมีคนอื่นอีกหรือเย่ไคอี้เปลี่ยนสีหน้าในทันทีหลิงฮันกอกตาใส่เขาแล้วกล่าวว่า พูดอะไรไร้สาระตระกูลต้วนมีตั้งกี่คน ถ้าทุกคนกลายเป็นทหารศพหมดกลางวันจะไม่โป๊แตกหมดหรือไง พวกมันคือศิษย์ที่แท้จริงของนิกายพันศพและทหารศพเป็นเพียงเครื่องมือของพวกเขาเท่านั้น เฮิมเด็กน้อยอย่างเจ้านี่รู้เรื่องของพวกเราดีเสียด้วย เสียงตกตะลึงดังขึ้นจากด้านนอกหลิงฮันพยักหน้าให้เย่ไคอี้แล้วสั่งเสียงเข้ม เจ้าไปช่วยพี่กวางก่อน จากนั้นเราจะฝ่าออกไปพร้อมกัน เย่ไคอี้พยักหน้าแล้วพุ่งตัวออกไปทันที เขาทะยานข้ามศีรษะของกวางหยวน แล้วเข้าจู่โจมใส่ทหารศพทันที การปะมือระหว่างกวางหยวนกับทหารศพเมื่อคู่เพิ่งทำให้ทั้งคู่ต่างต้องถอยกลับไป และเมื่อเย่ไคอี้เข้าเสริมการโจมตี ทหารศพผู้นั้นก็ถูกบีบให้ถอยร่นไปอีกหลายก้าวไอ้ยาข้าจะต้องไปฟังคำเจ้าเด็กนั่นด้วยหรือ เย่ไคอี้เกาศีรษะอย่างฉงน เขาเคลื่อนไหวไปตามคำสั่งของหลิงฮันโดยไม่ทันคิด แต่พอคิดได้ก็เริ่มรู้สึกหดหู่เล็กน้อย เขาเป็นศิษย์พี่ต่างหากทว่ากวางหยวนกลับโจมตีต่อทันที หมัดหนึ่งพุ่งออกพร้อมจิตสังหาร ห้องหินนี้จะกว้างแค่ไหนกัน การบุกอย่างต่อเนื่องทั้งสามระลอกทำให้ทหารศพถูกบีบให้ล่าถอยออกจากห้องในที่สุด พอเห็นช่องว่างทั้งสามก็ฉวยโอกาสพุ่งตัวตามออกไปทันที ทว่าเมื่อพวกเขาออกมาถึงภายนอก สิ่งที่ปรากฏแก่สายตากลับทำให้พวกเขาขบกรามแน่นด้วยความเครียด มีทหารศพอยู่มากมาย แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาอีกจำนวนไม่น้อย เห็นได้ชัดว่าคนพวกนั้นก็คือศิษย์ของนิกายพันศพและเป็นผู้ที่ใช้พลังควบคุมทหารศพเหล่านี้อยู่นั่นเอง ไอ้ยา นั่นมันผู้อาวุโสสามตระกูลจาง จางหู เย่ไคอี้อุทานขึ้นด้วยความตกตะลึง เขาชี้ไปยังทหารศพตนหนึ่ง แล้วหันไปชี้อีกล่าง ลี่ติ้งอีแห่งตระกูลลี่ เขาชี้ไปยังทหารศพคนที่สามกู้ฉุนถงแห่งตระกูลกู้ เขาชี้พร้อมกล่าวชื่อทหารศพออกมาทีละคน เรียกชื่อออกมาได้มากกว่า10คนเลยทีเดียว เป็นชื่อของผู้ที่เคยมีชีวิตมาก่อน เขาถึงกับหน้าถอดสี ไอ้คนวิปลาสเอ้ย เขาตะโกนลั่น คนพวกนี้ตายไปแล้วแท้ๆ แต่พวกเจ้ากลับยังไปขุดขึ้นมา แล้วกลั่นแปรเป็นทหารศพอีก จะเรียกว่าวิปลาสได้อย่างไรเล่า ชายวัยประมาณ50ผู้หนึ่งยิ้มเหี้ยม ยังไงพวกเขาก็ตายไปแล้ว งั้นก็ใช้งานให้คุ้มหน่อย จะได้มีประโยชน์กับสังคมอีกสักหน่อยไงล่ะ ส่วนพวกเจ้าทั้งสามเดี๋ยวเราก็ลงมือฆ่าเสีย ข้าจะพยายามให้เบามือที่สุด จะได้ไม่ทำลายร่างของพวกเจ้ามากเกินไป ร่างของผู้ฝึกตนระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณ3คน ถ้าโชคดีแล้วก็ยังอาจรักษาความสามารถเดิมไว้ได้บ้าง หลังกันแปลเป็นทหารศพแล้ว ฮ่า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 พวกวิปลาส พวกเจ้ามันบ้ากันหมดแล้ว เย่ไคอี้ตะโกนด้วยความโกรธ เขาดึงสนับมือออกมาจากแหวนมิติสวมใส่เข้ากับมือทันที ทันใดนั้นพลังของเขาก็ถูกกระตุ้น ลวดลายสีทองมากมายเปล่งแสงขึ้น จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาพุ่งทะยานดังเปลวเพลิงแห่งสงคราม ฆ่ามันเหล่าคนของนิกายพันศพต่างควบคุมทหารศพของตน โอบล้อมหลิงฮันและพวกไว้อย่างรวดเร็ว ด้วยข้อจำกัดด้านพลังบ่มเพาะและเงื่อนไขในการเลี้ยงทหารศพ โดยทั่วไปแล้วศิษย์ของนิกายพันศพจะควบคุมทหารศพได้เพียงตนเดียวเท่านั้น มีเพียงส่วนน้อยที่ควบคุมได้ถึง2ตน ศิษย์ที่รวมตัวกันในที่แห่งนี้ก็ดูจะเป็นเพียงระดับธรรมดา แน่นอนว่าคงไม่มีผู้ใดครอบครองโลงศพสำริดสามภพเช่นหลงเซียนเซียน ดังนั้นพวกเขาแต่ละคนควบคุมได้เพียงทหารศพหนึ่งตนเท่านั้น แต่เมื่อมีมากกว่า10คนก็หมายความว่าทหารศพในที่นี้ก็มีมากกว่า10ตนเช่นกัน และทหารศพทั้งหมดล้วนอยู่ในระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณ เป็นศพเกาะเงินระดับหนึ่งทั้งสิ้น เมื่อนับความได้เปรียบด้านจำนวน บวกกับคุณลักษณะของทหารศพที่ไม่รู้จักความกลัว ไม่หวั่นเกรงต่อบาดแผลหรือความตาย ต่อให้พวกหลิงฮันทั้ง3จะอยู่ในระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณเช่นกัน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาจะต้านทานไว้ได้อย่างไร เย่ไคอี้และกวางหยวนต่างมีสีหน้าเคร่งเครียด โดยเฉพาะกวางหยวนเขาต้องการทวงความยุติธรรมให้หนงชิงเยีย จึงยิ่งจำเป็นต้องรักษาชีวิตตนเองไว้ให้ได้ ในโลกนี้คนอ่อนแอเท่านั้นที่จะร้องไห้คร่ำครวญ แต่ผู้แข็งแกร่งจะใช้กำปั้นเป็นคำอธิบาย ทหารศพไร้ซึ่งความรู้สึกไม่รู้จักแม้แต่คำพูด เมื่อได้รับคำสั่งพวกมันก็กู่กระโจนเข้าใส่หลิงฮันและพวกทันที เย่ไคอี้กับกวางหยวนขยับตัวในบัดดล เปี้ยง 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 ทั้งสองเข้าสู่ศึกประจันบานกับทหารศพทันที ทั้งคู่ต่างไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้กับทหารศพมาก่อน จึงเผลอใช้วิธีรับมือเหมือนดังต่อสู้กับจอมยุทธทั่วไป และนั่นเองทำให้สถานการณ์ของพวกเขากลายเป็นอันตรายอย่างยิ่ง หากต่อสู้กับจอมยุทธคนหนึ่ง การปล่อยหมัดใส่ศีรษะอาจทำให้คู่ต่อสู้ถอยกูออกไป แต่กับทหารศพจะฟาดพวกมันอย่างไรก็ได้ทว่าพวกมันคงพุ่งเข้าใส่เหมือนเดิม แถมยังสวนหมัดกลับมาหรือแม้แต่จู่โจมด้วยดาบฟาดตรงลำคอ หากทหารศพโดนโจมตี อย่างมากก็แค่หัวบิดเบี้ยว หรือกระเด็นหลุดออกจากตัว แต่ก็ไม่มีปัญหาพวกมันสามารถใส่กลับเข้าไปใหม่ได้ แต่หากจอมยุทธโดนการโจมตีเช่นนั้นกลับเข้า จะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือกระนั้นแม้ทั้งสองจะมีประสบการณ์ในสนามรบอยู่มาก แต่ทว่าศัตรูในครานี้หาใช่คู่ต่อสู้ธรรมดาไม่ แม้จะปรับเปลี่ยนท่วงท่าและวิธีการโจมตีได้ในเวลาอันสั้น แต่ก็ยังมิอาจรับมือกับทหารศพเหล่านี้ได้อยู่ดี ไม่ว่าพวกมันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใด มันก็ยังต่อสู้ได้ดังเดิม โดยไร้ผลกระทบใดๆ หากเป็นเช่นนี้จะให้ต่อสู้ได้อย่างไร พวกเจ้านี่อ่อนแอจริงๆ หลิงฮันถอนหายใจเฮือก สู้มาตั้งนานแล้วยังจัดการพวกมันไม่ได้อีก พูดนะมันง่ายสิ ถ้าเก่งนักก็ลองดูเองสิ เย่ไคอี้ตวาดอย่างหงุดหงิด เขากับกวงหยวนต้องรับมือกับทหารศพถึงคนละ7ตน แต่ละตัวล้วนเหมือนไม่รู้จักตายไม่รู้จักเจ็บ หากไม่ใช่เพราะพลังการต่อสู้ของเขาร้ายกาจผิดมนุษย์ ป่านนี้คงโดนถล่มเละไม่มีชิ้นดีไปแล้ว อยากให้ข้าลงมือจริงๆหรือ หลิงฮันหัวเราะพลางกล่าว แน่นอนสิ รีบมาเลยข้าใกล้จะโดนฆ่าแล้ว เย่ไคอี้เร่งเร้า เขาเชื่อมั่นในพลังต่อสู้ของหลิงฮันอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นลองพนันกันสักครั้งดีหรือไม่ หลิงฮันเอ่ยขึ้นอย่างไม่เร่งรีบ ข้าขอลั่นวาจาภายใน10ลมหายใจข้าจะสังหารทหารศพทั้งหมดให้ดู ฮ่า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 เย่ไคอี้หลุดหัวเราะโดยไม่อาจกั้นแม้เขาหวังว่าอีกฝ่ายจะเผยพลังไร้เทียมทานออกมาเพื่อคลี่คลายวิกฤตแต่กระทั่งเขาเองยังเพียงแค่ต้านทานไว้ได้เท่านั้นหลิงฮันจะสามารถปราบทหารศพมากมายเช่นนี้ในเวลาเพียง10ลมหายใจได้อย่างไรเรื่องเช่นนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงแล้วเจ้าจะเอาอะไรหากชนะเย่ไคอี้ถามกลับเขาเป็นบุรุษใจคอกว้างขวางไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครโดยง่ายข้ายังไม่ได้คิดเอาไว้แน่ชัดหลิงฮันคุ้นคิดครู่หนึ่งก่อนกล่าวเช่นนี้แล้วกันเจ้าสัญญาจะทำเรื่องหนึ่งให้ข้าในวันหน้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นย่อมอยู่ในขอบเขตที่เจ้าทำได้แน่นอนตกลง เย่ไคอี้ตะโกนกลับ หากเจ้าทำได้จริง แม้ให้ข้าติดหนี้ชีวิตเจ้าก็ไม่ใช่ปัญหาทว่าในขณะเดียวกันแรงกดดันจากทหารศพทั้งเจ็ดที่รุมเขาก็ยิ่งถาโถมหนักหน่วงขึ้นทุกขณะหลิงฮันหัวเราะเสียงเบา แล้วกายเขาก็พุ่งออกไปราวสายฟ้า ชิงลงมือจู่โจมทหารศพตนหนึ่งทันที หมัดที่เหวี่ยงออกไปมีลวดลายปีศาจสีดำทอประกาย ล้อมรอบหมัดนั้นอย่างน่าพรั่นพรึง เสียงปะทะหนักแน่นดังขึ้น หลิงฮันปะทะโดยตรงกับหมัดของทหารศพผลคือร่างทั้งร่างของเขา ถูกแรงกระแทกอัดจนกระเด็นถอยหลัง ราวกับพลังฝีมือของเขายังด้อยกว่าทหารศพตนนั้น แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ แขนของทหารศพกลับเริ่มแตกกระจาย ลอดหลุดราวกับเศษกระดูกแก่เฒ่าราวกับกาลเวลาได้กัดกร่อนแขนนั้นจนสลายกลายเป็นเถ้าธุลีอย่างเงียบงัน